มีไหมครับมีไหมครับ เชิญครับมี
โสดโสดอยู่ที่นี้โสดโสดสาที่พร้อมเปิดออกออกออกมารักฉันไม่โกรธฉันไม่โกรธยังโสด
โอเคครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง อ่าผมจะให้เจ้าสาวหันหลังนะครับหันหลังให้กับกลุ่ม แล้ว ก็เจ้าสาวอธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครได้รับช่อดอกไม้ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเครื่อง เครื่องครัวหมดเลยเป็นผักพริก อะไรทำนองอย่างนี้ครับ คือได้เตรียมตัวเป็นแม่บ้านคนต่อไปครับ อาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะนับหนึ่งสองสามนะครับพอสามแล้วก็โยนได้เลยครับ โอเค พร้อมนะครับ นับ หนึ่ง นับ สอง นับ สาม